โอ้ย
โทษที คนแน่นนะ
นั่นสิครับ เฮ้ย
โทษทีนะ แต่ลุงข้างหลังมันเบียดมาน่ะผมไม่ชอบสินะ
เปล่าหรอกครับแบบว่า ดีใจ
โทษที
คุณอุเมดาเนี่ย รุนแรงจังเลยนะฮะ
ฮะ
บีบซะแน่นเลย
โทษที
หรือว่าลูกน้องคนอื่นคุณก็ทำแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
แบบนี้เหรอ
ใช้ความเป็นหัวหน้ากับลูกน้องใช่ไหมเนี่ย
พูดอะไรของนายเนี่ย
ลุกเลย
โอ้โห ใกล้เลยเอ๊ะ อะไร
เอ้ย เน็กไท มันเบี้ยวไปหน่อยนะครับ
เออ
ไปครับเดี๋ยวสาย